ดูเรื่องของอาชีพการเกษตรยุคใหม่กันบ้างนะคะ โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เดินหน้าโครงการนำลูกหลานเกษตรกลับบ้านค่ะ สานต่ออาชีพเกษตรกรสนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้กลับมาพัฒนาถิ่นเกิด โดยใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสมนะคะ เพื่อสร้างอาชีพที่ยั่งยืนติดตามได้จากรายงานค่ะ
พื้นที่กว่า 23 ไร่ในบ้านตลาดขี้เหล็ก ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ที่นายวรชัยทองคำฟู ได้สืบทอดในการทำการเกษตร จากบิดาที่เคยทำการเกษตรแบบดั้งเดิม ส่วนใหญ่ปลูกพืชเศรษฐกิจที่นิยมทั่วไป ถูกจัดพื้นที่แบบใหม่ให้เป็นโซนต่างๆ 11 โซน ตามความเหมาะสมของพื้นที่และความต้องการน้ำของพืชแต่ละชนิด แบ่งพื้นที่ปลูกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มไม้เศรษฐกิจ เช่นลำไย มะม่วง มะขาม กระท้อน กลุ่มไม้ป่า มีทั้งไม้สัก พะยูง ไม้ไผ่ มะขามป้อม ผักหวาน และกลุ่มไม้กินหัว เช่นบุก ขิง ข่า ตะไคร้ ถือเป็นการจัดสวนแบบวนเกษตร ที่พืชผลผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนออกผลผลิตตลอดทั้งปี สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรรายนี้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องหวังพึ่งพืชเศรษฐกิจตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะ ป้องกันปัญหาราคาตกต่ำเมื่อถึงฤดูกาลที่ผลผลิตล้นตลาดได้เป็นอย่างดี แต่เดิมเกษตรกรรายนี้เคยทำงานเป็นลูกจ้างในหน่วยงานแห่งหนึ่ง ต่อมาจึงเกิดความคิดที่จะนำความรู้ความสามารถของตนที่มีผนวกกับภูมิปัญญาของบิดา ในการกลับมาดูแลสวนของที่บ้าน ซึ่งสอดคล้องกับโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน ของกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ผลักดันนโยบายสร้างแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาทำอาชีพเกษตรกรรมมากขึ้น พร้อมสนับสนุนเทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ และช่วยในการหาตลาดรองรับ สร้างความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรม รองรับการที่ประเทศไทย จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี 2564 ซึ่งจะทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานและผลผลิตภาคการเกษตร ซึ่งนายวรชัยก็เข้าร่วมโครงการนี้เช่นกัน โดยมุ่งหวังจะสร้างเครือข่ายเกษตรกรคนรุ่นใหม่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และต่อยอดนวัตกรรมด้านการเกษตรให้มีความยั่งยืน
ในส่วนที่จะได้นะส่วนหนึ่งนะมันก็จะได้อยู่3อย่างคือ1ได้ความรู้ 2ได้ในเรื่องของปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตไม่ใช่ตัวเงินเสมอไปอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการหนุนเสริมทางด้านความคิด ส่วนที่2การหนุนเสริมในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดจะให้พัฒนาศักยภาพในเรื่องของเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยให้มีตลาดหรือว่าให้มีในเรื่องของการค้าการขายเพิ่มมากขึ้นไอ้สิ่งสุดท้าย ที่ขายมาได้ก็คือในเรื่องของเครือข่ายเพื่อนเกษตรกร เข้ามาร่วมปุ๊บก็ได้เจอกับเพื่อนเกษตรกรที่มีแนวคิดในลักษณะเดียวกันเนี่ยที่หลากหลาย แล้วก็มีแนวคิดในเรื่องของการจัดการแปลงเกษตรแบบสมัยใหม่ต่างจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เคยทำการเกษตรในเชิงที่วิ่งตามคนอื่น ไอเราเนี่ยเป็นเกษตรรุ่นใหม่ก็จะเปลี่ยนแนวความคิดจะวิ่งตามคนอื่นว่าให้เป็นเจนใหม่หรือว่าแนวคิดใหม่ๆที่จะสร้างให้การเกษตรให้การเกษตรของบ้านเราให้มีความยั่งยืนและให้มีความเจริญเติบโตบนพื้นฐานศักยภาพของตัวเองครับ
นอกจากนี้ยังได้ต่อยอดนำผลผลิตทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าด้วยการนำมาแปรรูปมากกว่า 10 ชนิด เช่นกระเทียมดอง มะม่วงแช่อิ่ม มะเขือเทศแช่อิ่มอบแห้ง มะขามคลุก
มันมีตลาดอยู่ 3 กลุ่ม
ภายใต้แบรนด์นิเวศ
หนึ่ง
โดยมีโรงผลิตที่ได้มาตรฐานอย.ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่ทำกันเองในครัวเรือน กระจายสินค้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ และยังช่วยรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่ในยามที่ราคาตกต่ำได้อีกด้วย ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านแล้วจำนวน 178 ราย กระจายอยู่ในพื้นที่ 25 อำเภอ มีสหกรณ์สมัครเข้าร่วมโครงการ 5 สหกรณ์ นับเป็นความร่วมมือที่จะส่งเสริมเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้มั่นใจในศักยภาพของตนเอง และพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านการเกษตรในยุคศตวรรษที่ 21 นิรุชวินอาริยากุลโรจน์ สุพัฒน์ ลกมล NBT เชียงใหม่ รายงาน